ตามองอีกแล้วตามองอีกแล้วขอขึ้นบนหน่อยได้ไหมเนี่ย ขอถอยห่างๆก่อนเอาละผมได้ยินเสียงเลเซอร์ยิงแล้วในที่สุดวันนี้ก็มาถึงครับทุกท่านวันที่ผมจะต้องปะทะกับเจ้า Moon Lord ครับสวัสดีทุกท่านครับมาเจอกับผมทัศน์และแทงไส้แตกครับซีรีส์สายหอกใน Thorium Mod ตอนที่ 22 ครับอย่างที่บอกกันครับคลิปนี้มีคนถามไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วว่าผมพร้อมจะแทงมันได้หรือยังสำหรับ Moon Lord คำตอบก็อยู่ที่คลิปนี้แหละครับสายหอกอย่างผมเนี่ยสายที่ถูกคัดเลือกมาจากท่านผู้ชมทุกท่านให้ผมเล่นเนี่ยจะสู้กับ Moon Lord ไหวไหมมาดูกันครับไม่ให้เป็นการเสียเวลาเริ่มกันเลยดีกว่านะโดยที่อันดับแรกผมขอไปที่หมู่บ้านใต้ดินก่อนต้องจัดเตรียมขุมพละกำลังให้แบบครบครับมาใต้ดินก็มาหาคุณลุงคนนี้ครับ Weapon Master นะครับมาจ้าง demon นั่นเองนะให้ไปช่วยเราสู้ด้วยครับเอาละจากนั้นก็ขอ teleport มาที่หมู่บ้าน jungle นะครับมาที่นี่เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องใช้จุดนี้เป็นจุดปักหลักอะแต่ผมขอปักหลักที่พยาบาลดีกว่ามั้งถ้าผมเลือดลดผมจะได้ไปเติมที่พยาบาลได้อีกหนึ่งอย่างที่ผมต้องจัดการก่อนที่จะต้องสู้ Moon Lord ก็คือนี่เสา Vortex Pillar นะเสาสุดท้ายละจัดการเขาได้ Moon Lord ก็จะโผล่ออกมาแบบธรรมชาตินั่นเองเอาละงั้นก็ลุยกันเลยดีกว่าผมจะกินแค่อาหาร medium นะนักเก็ตไก่อันนี้ครับแล้วก็ไปแทง Vortex Pillar ให้มันแตกครับเดี๋ยวผมเซตก่อนผมต้องเซตไว้ที่บ้านเนาะนี่เป็นจุดที่ผมต้องใช้บ่อยๆนะที่มีคุณพยาบาลคนสวยอยู่ใกล้ๆนั่นเองเอาละแล้วก็ไป <laughs> คือตอนนี้ก็เรียงลำดับอะไรไม่ค่อยจะถูกเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีความตื่นเต้นเล็กน้อยอยู่เพราะว่าบอส end game ใน Terraria เวอร์ชันปกติเลยอะเนาะมันก็ต้องแบบดูตึงๆนิดนึงอะไปลุยกันครับผมขอทำภารกิจนี้ก่อนก็แล้วกันก็คือพังเสา Vortex Pillar นะครับเดี๋ยวก็ตัดแบบรวบรัดแล้วกันไม่ real time ไม่ดูนะแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีครับผมขอไปพังเสาก่อน เอาละรีบกลับให้ไว หิวแล้วก็เอาอาหารมากินเอาแฟกกินผมมีอีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำก็คือเดี๋ยวตอนนี้มันยังใช้ pylon ได้ไหมโอเคยังใช้ได้ครับผมต้องทำยาขวดใหญ่ไว้ด้วยครับโอเค20น่าจะพอนะ วิตื่นเต้นว่ะ Moon Lord กำลังจะมาครับทุกท่านตอนนี้เป็นเวลา 2:00 ผมยังไม่ได้กดยาใดๆทั้งสิ้นเดี๋ยวรอให้เขามาแล้วผมค่อยกดแล้วกันพร้อมครับพร้อมครับพร้อมไปงั้นแหละปากบอกพร้อมแต่ตอนนี้คือแบบร่างกายเริ่มจะสั่นละมาครับหอกปะทะ Moon Lord พร้อมลุย มา <laughs> นี่แบบปลุกใจตัวเองนะเนี่ยโอเคมาแล้วครับกดยาครับ ขอส่วนที่ มันอันตรายสุดก่อนก็แล้วกันนะก็คือส่วนหน้าผากนั่นเอง ผมก็น่าจะแทงไปเรื่อยๆเนาะ เอาละเอาละมา เลเซอร์จะไปทางไหนครับไปทางนี้ก็หลบมาทางนี้ละกัน ขอหน้าผากก่อนหน้าผากหลุดได้นี่ก็โอเคละ เอาละปล่อยตัวเองลงมาสักหน่อยเพราะมันสุดแมปแล้ว เอาละตามองอีกแล้วตามองอีกแล้ว เลเซอร์จะไปทางไหนขอขึ้นบนหน่อยได้ไหมเนี่ย โอ้โหเต็มเต็มดอกครับ โอเคโอ้โหกดยากมากเลยเนี่ยคุณพยาบาลเนี่ย จังหวะแบบอันตรายนี่ <laughs> เอาละเลเซอร์เลเซอร์ทางไหนทางไหนทางไหน ทางไหนโอ้โหยิงขึ้นบนหรือรอบนี้โอเคหลบได้ครับ ผมดูแต่เลเซอร์นี่แหละอย่างอื่นนี่ไม่ค่อยนะ ไม่ค่อยจะซีเท่าไหร่ครับเพราะเลเซอร์แรงมาก มาเปิดตาบนหน่อยเปิดตาบนหน่อยเปิดแล้วเปิดแล้วก็เอาละลงมาข้างล่างหน่อย ผมปล่อยตัวเองหนีออกมาไกลๆก่อนนะโอ้โหเต็มดอกรอบนี้ขอกดยาครับ เพราะว่า อะไรอ่ะไม่รู้สิแต่ขอกดยาดีกว่านะ มันดูจะ ตำแหน่งไม่ดีเท่าไหร่ฮะ มาแทงไปเอาละหลุดไปแล้วหนึ่ง เลเซอร์มาอีกแล้วเลเซอร์มาอีกแล้ว โอ้ยหลบมาข้างนี้โอเคหลุดแล้วครับจุดที่อันตรายที่สุดก็เหลือ ด้านนี้ฮะผมก็หัดรัวๆไปแทงรัวๆไปครับอย่าปิดซี่อย่าปิดซี่โอ้เลเซอร์น้อยก็แรงนะต้องคอยหลบดีๆด้วยฮะเอาละหัวใจเปิดแล้วครับ ใจเปิดแล้วขอแทงหน่อย รัวๆไปโอ้โหเลเซอร์น้อยหนึ่งช็อต เลเซอร์น้อยหนึ่งช็อตครับ พี่พยาบาลครับ คนสวยของเรา <laughs> ขอสักหน่อยขอสักหน่อย ผมใช้เป็น หอกเคอเรียมอย่างเดียวเลยนะตอนนี้ ลองทิ้งระยะหน่อยดิ ทิ้งระยะสักหน่อย ทิ้งระยะแล้วใช้การโจมตีแบบระยะไกลหลอยเอานะครับเนี่ยยังพอโดนอยู่นะ พอโดนอยู่นะ ถือว่าโดนอยู่ ปึ๊บ แล้วก็หลบพวกการโจมตีต่างๆของเขาด้วย เอาครับเอาครับมา โอ้โห มาดิมาดิ เอาละอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ง่ายอยู่อย่างนี้ง่ายอยู่ 4,000 3,000 2,000และเรียบร้อย เรียบร้อยครับ หมุนหลอด <laughs> โอ้โห โอ้ achievement โอ้โห end credit ขึ้นโอเคโอเค มาความรู้สึกนี้มาอีกแล้วความรู้สึก <laughs> cutscene แบบที่ตอนเล่น100 วันกับเจ้าหลิวนะโอเคครับ Moon Lord ฮะจัดการลงไปด้วยหอกครับแล้วก็ผมลืมไปเลยเนี่ยว่ามียาดงยาแดนเนี่ยไม่ได้ใช้ครับแล้วก็เดี๋ยวผมขอสำรวจก่อนแล้วกันว่ามีอะไรบ้างอันนี้มันเป็น banner เนาะตอนนี้มือยังไม่หายสั่นเลยเนี่ยทุกท่าน relic ครับ Razorback อันนี้ Piece of Moon Squid โอ้เป็นสัตว์เลี้ยงนะ จะบอกว่าความรู้สึกตอนสู้มันก็พอตึงๆอยู่ครับ แต่ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ยากนะ ไม่ได้ยากอะไรมากมายเอาละระหว่างนี้ผมไม่อยากปล่อยให้เวลามันเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ครับ ผมขอทำการเปิด texture pack ก่อนกันแล้วกัน โดยอันดับแรกเดี๋ยวผม teleport มาก่อน relic ของ Moon Lord ครับ เอามาวางก่อนครับอ่ะด้านนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมขอนำ fragment ต่างๆ มาเก็บก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวแต่ก็ไม่อยาก อันนี้ถึงไหนแล้ว ไม่อยากจะพลาดอ่ะสำหรับ cutscene ยืนตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน banner นี่ปกติผมเก็บหรือเปล่าวะสำหรับ banner ของพวกเสานะ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ เดี๋ยวขอนำมาใส่กล่องนี้ดูก่อน กล่องนี้ผมเก็บ banner ไว้ นี่เก็บไว้อยู่ โอเค มา texture pack ครับ เปิดกันเลยดีกว่า มีสิ่งหนึ่งที่ผมต้องโฟกัสก็คือในเรื่องของแร่ที่จะมีอยู่ภายในถุง texture pack ของ Moon Lord เนี่ย มันจะพอในจำนวนที่ผมนำมาทำเป็นชุดเกราะหรือเปล่า นี่แหละคือสิ่งที่ผมต้องให้ความสำคัญนะ เปิดกันเลยดีกว่าครับ อัพได้มาทั้งหมด 101 ก้อนครับ แล้วก็ไอเทมต่างๆ มากมายนะ ก็มี Celebration MK2 เนาะ เอาไว้ยิง rocket ใช่ไหม อันนี้เป็น โอ้โห Reforged Mythical เลยครับสำหรับ Rainbow Crystal ครับ ปืน Portal เนาะ Luminite นี่เราเอาไว้ที่หลัง เอ้ย ได้ลูกตามาด้วยเหรอ ผมก็เลี้ยงเซต Moon Lord แบบนี้ได้เลยดิ <laughs> เนี่ยมีสัตว์เลี้ยงแบบเป็นเซตให้เลยเนี่ย อันนี้เป็น Gravity Glove เนาะไอเทม Expert ที่ทำให้เราสลับทิศทางแรงดึงดูดของโลกได้นั่นเอง อันนี้ Celestial Starboard นะก็เป็นปีกเนาะ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ ความเร็วคือมันน่าจะเร็วกว่า Thorium Wings เดี๋ยวเอาไป Reforge แล้วกัน ลุงอยู่ไหนเอ่ย ลุงก็ลิ้น ดีใจกับผมด้วย ผมปราบ Moon Lord ได้แล้ว <laughs> ขอ warding นะลุง โอกาสดีๆอย่างนี้ลุงต้องฉลองให้ผมหน่อยแล้ว อย่ากินตังค์ผมหลายเลย โอเคได้แล้ว ขอบคุณครับ แล้วก็ยังไม่จบ Luminite ครับ ไปลุ้นกันเลยดีกว่าครับ ผมขอ teleport มาที่หมู่บ้านสายหอกสุดโหดแทงไม่เลี้ยงครับ แล้วก็เดี๋ยวลงมาด้านล่างนะ เดี๋ยวลงมามันก็ไม่เห็น cutscene นะดิ ขอดู cutscene ก่อนก็แล้วกัน เล่นมาตั้งแต่แรกเราเพิ่งจะเจออะไรแบบนี้ไง รู้สึกดีว่าไม่รู้จะบอกยังไงอ่ะ มันก็มีอีกความรู้สึกหนึ่งที่แบบมันยังไม่ปลดล็อกอ่ะ เพราะว่าเราก็รู้กันอยู่ใช่ไหมว่านี่มันคือ Thorium Mod ครับ มันไม่ใช่ Terraria เวอร์ชันปกติ ถ้า Terraria เวอร์ชันปกติเนี่ยคือผม complete แล้วสำหรับบอส แต่ว่าใน Thorium Mod มันยังมีเหลืออีกตัวหนึ่งก็คือ Ragnarok นั่นเองครับ นี่แหละจะเป็นงานหนักของผมนะในตอนต่อๆไป เดี๋ยวก็มาดูกันครับ คิดว่าน่าจะทำได้อยู่นะสำหรับสายหอกสุดโหดที่ทุกๆคนให้ผมมานะ ต้องทำให้ได้นะฮะ ต้องทำให้ได้ โอเค ผมรอดูฉากสุดท้ายเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ เป็นฉากที่แบบขอบคุณแฟนเพลงอ่ะมิตรรักแฟนเพลงอ่ะ มาหรือยังมาหรือยัง ผมจะได้ไปทำการเช็คนะว่า Luminite ผมเนี่ยมันจะได้กี่แท่งครับ มาแล้วนี่ไงฉากที่ผมรอ ทุกๆคนที่แบบมาร่วมแสดงความยินดีนะฉากเมื่อกี้เป็นปลื้มยิ่งนักแล้วก็จบนะครับสำหรับ cutscene หลังจากปราบ Moon Lord ได้มาขอดูสิ่งที่ผมอยากรู้ก็แล้วกันสำหรับ Luminite 101 ก้อนที่ผมได้มาเนี่ยจะทำเซตให้ผมได้หรือเปล่าเพราะว่าเซต Solar Flare นะครับเซตสาย melee damage ที่ทำจากแร่ Luminite เนี่ยมันใช้ทั้งหมด36 แท่งครับมาดูว่าผมจะได้กี่แท่งนะจาก101 ก้อน 25 ครับไม่พอจริงๆด้วย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับทุกท่านเดี๋ยวผมไปทำการวนรอบอีกรอบหนึ่งครับของวัฏจักรการเกิด Moon Lord นั่นเองก็คือไปเริ่มตั้งแต่ Lunatic Cultist เลยแล้วก็ทั้งเสาทั้ง4เพื่อให้ Moon Lord มันเกิดมาโดยที่ผมจะไม่สร้าง Celestial Skill มาใช้นะเพราะว่ามันจะเป็นการสิ้นเปลือง Fragment และการไปวนใหม่เนี่ยมันจะได้ทำให้เราเนี่ยมี Fragment ที่จำนวนมากๆไว้ใช้งานเพิ่มเติมอีกด้วยนั่นเองตามนั้นสำหรับแผนของผมแต่ว่าผมเพิ่งมาเห็นนะเนี่ยว่าใน Thorium Mod Fragment ประเภทเฉพาะทางที่เป็นสายใน Thorium Mod นะก็คือ Shooting Star สายนักดนตรี Celestial สาย Healer แล้วก็ White Dwarf ของสายขว้างนะครับสามารถนำมาทำเป็น Celestial Skill ได้ด้วย <laughs> คือแบบไม่ได้ไปแตะของสายหลัก4สายที่มีอยู่เลยนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะถ้าเราไม่ได้เล่นสายพวกนี้เลยเอามาทำเป็นอันเนี้ยเพื่อเรียก Moon Lord มาฟาร์มได้ครับแต่ว่าผมอะอย่างที่บอกอยากได้ Fragment 4สายหลักเพิ่มไงก็เลยจะไปวน cycle เอาตามนั้นครับท่านผู้ชมโอเคฮะลำดับต่อไปกันแล้วกันเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่ผม cycle กันแล้วกันนะก็คือเริ่มตั้งแต่ Lunatic Cultist เลยแล้วก็4เสานะครับจะเป็นการแบบให้เจ้าหลิวเนี่ยตัดแบบรวบรัดมาให้ดูนะใส่เทคนิคอะไรก็ตามสไตล์เจ้าหลิวให้มันแบบสนุกสนุกมันๆนะครับตามนั้นนะจะไม่แบบ real time ให้ดูนะครับเพื่อประหยัดเวลาคลิปนั่นเองนะเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีในช่วงเวลาที่ Moon Lord จะเกิดนะฮะมา เอาละความรู้สึกนี้กลับมาอีกครั้งครับทุกท่านผมวนเสาเรียบร้อยหมดแล้วครับตอนนี้ก็คือมารอเพื่อให้ Moon Lord ออกมาอีกหนึ่งตัวครับเพื่อแร่อินรูไมต์นะอีกจำนวนหนึ่งในการเอามาทำชุดเกราะครับผมเลยต้องแทงเขาอีกทีหนึ่งในตัวที่2ครับ Moon Lord ผมพร้อมแล้วเพราะว่าจัดการไปรอบนึงแล้วไงรู้แล้วอะไรอย่างไงนะหมายางหมายางหมายางมาแล้วกดยาครับ ก็เหมือนเดิมครับเอาดวงตาด้านบนเขาก่อนนะ ให้มันหลุดออกไป นะฮะ เอาละเอาละเลเซอร์มายังมาแล้วมาแล้วมาแล้วทางไหนทางไหน ทางไหน ทางไหนลุ้นอยู่เนี่ยโอเค ไปด้านบนครับผมก็ลงมาด้านล่างนะ จึ๊ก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 เข้าให้ปล่อยตัวเองลงล่างหน่อยแล้วกัน แล้วก็ตาเปิดยังตาเปิดยังเปิดแล้วฮะเปิดแล้วก็แทงไป เรื่อยๆด้านไหนด้านไหนด้านไหนโอ้โหเต็มเต็มหัวครับ <laughs> เต็มเต็มหัวเลยนะเลเซอร์เมื่อกี้ ให้ตายสิ มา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  ประมาทไม่ได้เนี่ยอย่าถือว่าจัดการไปได้แล้วครั้งหนึ่งแล้วครั้งนี้จะประมาทนะไม่ได้ครับเดี๋ยวผมดูก่อนดู5 ทีก่อนโอเควนมานี่ วนมานี่แล้วก็ปล่อยตัวปล่อยใจลงมาข้างล่าง ไปเรื่อยๆเรื่อยๆปิดยังตาปิดแล้วผมมาแทงข้างนี้ดีกว่า ไปไปไป ปึ๊บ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  ตาเปิดอีกแล้วครับตาเปิดจังหวะอย่างนี้ผมถอยก่อนดีกว่า ขอถอยห่างๆก่อน เอาละผมได้ยินเสียงเลเซอร์ยิงแล้ว ตามนั่นตามนั่น เลเซอร์ยิงแล้วก็รีบมาเลยครับรีบมาเลยรีบมาฮิวนะไม่ใช่อะไร เอาฮะ ก็เรื่อยๆไปตาเปิดอีกแล้วครับ ขอให้หลุดหน่อยเถิดขอให้หลุดหน่อยหลุดแล้วโอเคจุดที่ น่ากลัวสำหรับผมนะ เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้ว หลุดไปแล้วนะที่เหลือก็มืออีกสองข้างครับ ผมก็ใช้การเคลื่อนที่แบบเป็นเส้นตรงอย่างนี้เอาแล้วกัน โอเคโอ้โหโดนเลเซอร์น้อยหนึ่งช็อต ข้างนี้อีกหนึ่งครับเฮ้ยติดต้นไม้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  โอ้โห โอ้โหผมกลับมาหาพยาบาลอยู่ไหน <laughs> เดินเล่นนะพยาบาลนะ ปวดขาหรือไงฮะออกไปยืดเส้นโอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยถอยออกมาก่อนดีกว่า ถอยออกมาก่อนดีกว่า โอ้โห ถอยดีกว่าถอยดีกว่าครับ ไอ้พวกลูกตาน้อยๆมันเล็งผมอยู่นี่โดนไปอีกหนึ่งช็อตครับ พยาบาลหาย พยาบาลหายไปไหน หาไม่เจอ ผมหาไม่เจอนะ ผมกดเลือดเอาก็ได้วะ มาครับ มาครับ ลงมาด้านล่างเล็กน้อย คือแบบรอบนี้ผมรู้สึกว่าผมหลบไม่ค่อยจะได้นะ ผมเคลื่อนที่มั่วมากเลย เอาละ เอาละไป ใช้การโจมตีระยะไกลเอา ระยะไกลเอาครับ ระยะไกลเอา โดนบ้างไม่โดนบ้างนะ ก็ โจมตีไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เหลือแค่ 16,000 เท่านั้น นะ 14,000 แล้วครับ 14,000 แล้ว 9,000 แล้ว 7,000 มาครับ มาครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยครับ สำหรับ Moon Lord ตัวที่ 2 ของคลิปนี้ครับ เอา ระเบิดไปซะ โอเค complete ครับ ได้มาอีกหนึ่งนะสำหรับ TchSpk ครับ อันนี้ relic ของเขา อันนี้ TchSpk relic ของบอส Lunatic Cultist ที่ผมไปวนรอบใหม่มานั่นเอง ครั้งนี้ได้สัตว์เลี้ยงมาด้วยครับ นี่ฮะ เป็นมังกรนะ โอเค มาเปิดกันเลยดีกว่าครับ เปิดกันตรงนี้เลยครับ แล้วก็เอา fragment ต่างๆนะครับ ที่ได้จากการวนรอบเนี่ยมาเก็บเพิ่มเติม ตอนนี้ก็มีอย่างละ100 กว่าชิ้นเลย เปิด TchSpk กันครับผมปาบรอบนี้ได้มาอีก 100 ก้อนนะครับสำหรับแร่ Illumite ครับ ผมขอมาเก็บก่อนแล้วกัน อันนี้ได้มาอีกแล้วเนาะสำหรับลูกตา อันนี้ item Expert ก็ได้มาอีกแล้ว Celebration MK2 ก็ได้มาอีกแล้วซ้ำนะเนี่ย เอาไปขายแล้วกัน พอเท่ากันนี่ได้มาแล้ว รอบนี้ใหม่ๆก็คือ Luna Flare นะครับ เป็นสมุดเวท แล้วก็อันนี้ Angel's End นะครับ ของสายขว้างครับ เป็นอาวุธสายขว้างที่ drop จาก Moon Lord งั้นหรือผมขอดูหน่อยแล้วกัน โอ้ขว้างไปปักไว้นะครับ แล้วถ้าโจมตีไปเรื่อยๆ ก็จะระเบิดทำ damage แบบรุนแรงด้วยครับ โอ้ไม่ธรรมดาแล้วดูความเร็ว ความเร็วเร็วมากเลยนะครับ มันก็รัวใช้ได้อยู่นะ โอ้นี่แบบเกือบ end game ของสายขว้างต้องพูดคำนี้นะ จะบอก end game ไม่ได้เพราะว่ามันยังมีบอสอีกตัวหนึ่ง ก็ราวๆนี้นะครับสำหรับ item ครับ มาทำชุดเกราะกันดีกว่าครับ คราวนี้ผมได้มา100 ก้อน ผมจะได้กี่แท่งนะ ลองสร้างมาก่อนละกัน ได้มาอีก 25 แท่งครับ รวมกับของเก่า 25 เป็น 50 คราวนี้ก็พอแน่นอนครับผม เอาล่ะ เดี๋ยวผมขอเอา Solar Fragment ออกมา แล้วก็มา craft กันครับสำหรับเซต Solar Flare ครับ ส่วนขา ส่วนลำตัว และส่วนหัวครับ ไม่ครับ ครบเซต ครบเซต มาดูกันครับว่าได้อะไรเพิ่มมาบ้างนะ ในส่วนของ status นะครับ ผมก็จะดูหลักๆเหมือนเดิมคือ 2 อย่างก็คือ Defense แล้วก็ Damage ครับ ดู Defense ก่อนแล้วกัน ตอนนี้ 110 เนาะ ใส่แล้วเป็น 126 ครับ ได้เพิ่มมาอีก 16 point เลยนะ ในเรื่องของ damage กันบ้างครับ จาก 223 melee damage นะ Terraria Spear ของผม ใส่แล้วเหลือ 222 ครับ หายไป1 point ครับ ไม่เป็นไรนะ ไม่สี่นะ ถือว่ามันได้อะไรหลาย ๆ อย่างมาทดแทนนะครับ ในเรื่องของ Defense แล้วก็เรื่องของการ dash ได้นะ จากความสามารถเซตนั่นเองนะครับ ก็คือเราจะมี Solar Shield ขึ้นมาใช่ไหม ช่วยป้องกันการโจมตีให้เราด้วย แล้วทำให้เรา dash ได้ด้วย แล้วก็ dash ชนสร้าง damage ได้ด้วยนะ อะไรแบบนี้นะครับ สุดยอดมากๆ ในส่วนของ Looted Cultist เดี๋ยวผมมาเปิดด้วยดีกว่า ได้อะไรมาบ้าง Relic นี่ขายเลยเพราะว่ามีแล้ว Ancient Manipulator ผมก็มีแล้วก็ขายไป เปิดปุ๊บ โอ้โหรอบนี้มีดาบด้วยแฮะ อันนี้เป็น Ancient Force อันนี้เหมือนจะได้แล้วเนาะขายไปแล้วกัน Ancient Flare เหมือนจะยังไม่มี Ancient Light มีหรือยังไม่รู้นะ แล้วก็ได้เซตดีทาวมาด้วยนะครับ เป็นเซต costume ที่มีโอกาสออกจากพวก Texture Pack นั่นเอง โอ้โห Celestial Starboard อันใหม่ที่ผมเพิ่งได้มาจาก Moon Lord ตัวที่ 2 นี่ได้ Reforged Warding มาให้เลยนะ ทำไมไม่ได้ตั้งแต่อันแรกเนี่ย น่าเสียดายจริง อ่ะ ขายไปแล้วกันครับ เอาละทุกท่านก่อนที่จะไปเข้าสู่ในช่วงของการอ่านคอมเมนต์นะ ผมขอทำสิ่งนี้ก่อนแล้วกัน Solar Fragment เนี่ยผมใช้ทำชุดเกราะได้ครบเซตแล้วส่วนที่เหลือผมก็จะทำเป็น Daybreak นะครับ คือมีความรู้สึกเสียใจเศร้าใจกับไอเทมชิ้นนี้มาก เพราะอะไรครับ เพราะว่า Daybreak เนี่ยเป็นไอเทมสาย melee damage ที่รูปร่างคล้ายหอกใช่ไหมแล้วก็ปาระยะไกลได้แบบนี้นะครับ ที่น่าเสียดายสำหรับผมคือมันดันไม่ใช่อาวุธประเภทหอกซะงั้น มันถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่ Other Weapon นะคือ Weapon แบบชนิดอื่นๆที่มีอยู่ในเกมนั่นเอง ผมก็เลยไม่สามารถนำมาใช้ได้นะ ถึงแม้ว่ามันจะเหมือนหอกก็ตามครับ แต่ว่าสร้างมาแล้วก็เฮียติดไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน ประดับบ้านเท่ๆนะครับ ให้อยู่ในส่วนของการสร้างอาวุธแล้วก็ชุดเกราะแถวๆนี้นะฮะ ต่อไปก็เดี๋ยวผมพาไปสถานที่ใหม่กันดีกว่านะ เป็นสถานที่ที่จะใช้อ่านคอมเมนต์ในวันนี้ครับ แล้วก็ผมจะเอา relic อันเนี้ยไปวางณสถานที่แห่งนั้นด้วยก็คือ สถานที่ที่เป็นเป้าหมายของ Spear Tower นะ จากเมื่อก่อนเนี่ย Spear Tower มันเป็นหอคอยเก็บหอกของผมใช่ไหมแต่ตอนนี้ผมมาเปลี่ยนให้เป็นที่วาร์ปครับเพื่อไปยังที่เก็บหอกแห่งใหม่ของผมนะ ผมอาจจะ spoil เล็กน้อยไปแล้วเมื่อคลิปตอนที่แล้วนะ แต่เดี๋ยววันนี้พาไปชมเวอร์ชั่นจริงกันครับไป teleport ไปกัน เอาละฮะ teleport มาก็ถึงแล้วนะครับสำหรับสถานที่เก็บหอกแห่งใหม่ของผมครับ ก็คือ Spear Museum นั่นเอง ตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับไปเดี๋ยวผมพาไปชมกันครับ พิพิธภัณฑ์หอกของผมแห่งนี้นะคือการเก็บรวบรวมหอกทุกเล่มที่ผมนำมาใช้งาน แล้วก็เป็น mission หอกต่างๆ ตั้งแต่คลิปตอนแรกๆ จนถึงคลิปตอนที่แล้วนะซึ่งเป็นหอกเล่มสุดท้ายของผมก็คือ Thorium Spear นั่นเองนะครับไปเดี๋ยวพาเดินชมทีละห้องกันเลยดีกว่า <laughs> ก่อนจะอ่านคอมเมนต์นะเดินมาจากจุดวาร์ปกันก่อนเลยแล้วกันก็คือจุดนี้เนาะจุดที่ Spear Tower พาลงมานะครับมาตรงนี้ก็จะพบกับทางขึ้นนะครับมี Silver Spear Tip นะปลายหอกอันแรกนะขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็นห้องแรกที่มีหอกแบบ basic ที่เจอได้ตั้งแต่แรกเลยก็คือ Spear นะแล้วก็ Trident นั่นเองครับขึ้นมาตรงนี้ก็จะพบกับ Molten Spear Tip นะครับแล้วก็นี่ครับหอกต้นเกมที่ใช้บ่อยมากๆเลยนะหอกผึ้ง Pollen Pike นั่นเองครับด้านนี้ก็จะเป็น Energy Storm Parison นะหอกที่ผมใช้จัดการ Wall of Fate นะฮะถัดมาห้องนี้ก็จะเป็นหอกจากน้ำนะครับก็มี Pearl Pike มี Obsidian Swordfish แล้วก็ Swordfish นะครับ ถัดมาด้านนี้ก็จะเป็นหอกใน Thorium Mod เล่มนี้นะครับ รูปร่างคล้ายส้อมนะก็คือ Frog นั่นเองครับ แล้วก็หอกเห็ดครับ Mushroom Spear นะ มาด้านนี้กันบ้างครับ ก็เป็นหอก basic เริ่มเกมนะครับ Sandstone Spear Thorium Spear แล้วก็ Harpy Talon ครับ ขึ้นมาชั้นนี้ครับ อันนี้เป็นหอกใน hard mode แล้วก็มี Gungnir ครับ Chlorophyte Partisan แล้วก็ Baradium Spear นั่นเอง แล้วก็เดินมาห้องนี้ปุ๊บ ถ้าเกิดมีอาการปวดอึขึ้นมานะครับ ตรงนี้มีห้องน้ำให้บริการนะโถแบบ terrarium ด้วยอ่ะ ไม่ธรรมดานะห้องเนี้ยแวะมาด้านนี้ครับก็เป็นหอกในช่วงต้นเกมเหมือนกันครับ ก็มี Storm Spear Dark Lance The Rotten Fox ครับ มาด้านนี้เป็นหอกใน Thorium Mod ครับ ที่ใช้วัตถุดิบจาก dungeon นะ ก็คือ Moonlight นั่นเองฮะ แล้วก็ห้องนี้ที่ผมทำโล่งๆไว้ก็เพื่อที่จะเอา relic ของ Moon Lord มาวางไว้นี่เองนี่ครับ ขึ้นมาตรงนี้เป็นหอกในช่วงก่อนเข้า hard mode หอกใน Thorium Mod ครับ Ice Lance และ Coral Polearm นั่นเอง มาด้านนี้ก็จะเป็นหอกจากแร่ในช่วง hard mode ครับ Cobalt Naginata ครับ ด้านบนเป็น Thorium Pike สีชมพูอันนี้ครับ Orichalcum Halberd สีเขียว Mithril Halberd ครับ หอกสีแดงอันนี้ Adamantite Glaive และ Titanium Trident นะครับสามง่ามจากแร่ไทเทเนียมนั่นเอง จะมาดูด้านนี้กันบ้างครับ ขึ้นมาห้องนี้ก่อนแล้วกันก็เป็นหอกในช่วง hard mode เริ่มแรกของ Thorium Mod ครับ ก็คือ Dragon Talon และ Fate Skewer นะ ช่วงก่อนเข้า hard mode ใช้ดีนะครับสำหรับ Dragon Talon นะครับ มาด้านนี้ก็จะเป็นเรียกว่าหอกแบบ 3 ตัว top หลักๆ เลยอะที่ craft ได้ในช่วง hard mode หลัง Golem มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ Golem หรือ Plantera นั่นแหละ มีอะไรบ้างครับ Illumite Spear ครับ Dead Frog แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมยังพกติดตัวไว้อยู่ก็คือ Demon Blood Spear ครับแต่คงจะไม่พกละเอามาติดไว้ให้อยู่ด้วยกันเลยนะฮะมาเฮีย3ตัว top นะใน Thorium Mod ช่วง hard mode หลัง Plantera ครับลงมากันมาเลี้ยวกันที่ห้องนี้กันครับไปดูหอกในห้องนี้กันก่อนก็คือ Hellish Halberd นะครับหอกจากบอสคอสนิกนั่นเองนะใช้ค่อนข้างดีกับมอนตัวใหญ่ๆนะฮะแล้วก็ Crystal Spear Tip นะครับที่ทำให้การโจมตีเรามีปลายหอกแบบคริสตัลไปแตกใส่ศัตรูนั่นเองเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยใน Thorium Mod นี้มาห้องนี้ครับจัดให้ peak มากๆ เป็นหอกที่ผมใช้งานได้แบบนานมากๆเลย ตั้งแต่ช่วงเข้า hard mode แล้วหามาใช้เป็นเล่มแรกๆเลยมั้งก็คือ Poseidon Charge ครับตีศูนย์ทะเลนะของเทพโพไซดอนครับหอกปล่อยฟองที่ใครติดตามผมมาตลอดเนี่ยจะรู้ว่ากว่าผมจะเลิกใช้เนี่ยหลังจากที่หอก3เล่มเนี้ยมาแล้วอะก็คือเลิกใช้เลยนะสำหรับ Poseidon Charge แต่ก่อนหน้านั้นเป็นหอกคู่ใจที่ผมจับมาใช้บ่อยมากๆ ก็เลยทำห้องแบบเลิศหรูอลังการให้เลยนะตรงนี้นะครับสำหรับ Poseidon Charge นะครับเอาละขึ้นมาด้านบนก็จะเป็นหอกที่การแทงไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขานะครับผมเลยจัดมาอยู่ด้วยกันนะก็คือ Rifle Spear ครับกับ Ghastly Glaive ครับหอกที่มันจะแทงแกว่งๆนะคล้ายๆกับ Therium Spear แบบนี้เลย ส่วนห้องสุดท้ายตรงนี้นะครับผมก็ทำไว้สำหรับหอก2เล่มที่อยู่ในดวงใจของผมแล้วผมคิดว่ามันดีที่สุดแล้วในการเล่นซีรีส์นี้ของผมตั้งแต่เล่นมานะครับก็คือ Terraria Spear แล้วก็ North Pole ครับก็เตรียมห้องนี้ไว้นะเพื่อเอาไว้ติดหอกทั้ง2เล่มนี้นั่นเองนะฮะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ติดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องเอาไปแทงบอสแดกนาล็อกต่อนั่นเองนะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับพาทัวร์ Spear Gallery นะที่ผมสร้างไว้เพื่อเก็บหอกทั้งหมดในซีรีส์แทงไส้แตกของผมนั่นเองนะครับแล้วก็มาใช้สถานที่นี้นะครับเป็นสถานที่ของช่วงนี้เลยก็แล้วกันนะก็คือช่วงของการอ่านคอมเมนต์นั่นเองนะครับมาดูกันครับว่ามีคอมเมนต์น่าสนใจอะไรบ้างจากคอมเมนต์ตอนที่แล้วนะมาเริ่มกันเลยดีกว่าที่คุณ TKTK ครับบอกมาว่าหน้าปกเหมือนล่าฉลามในหนังครับหมายถึงหน้าปกตอนที่แล้วเนาะจริงๆไม่ได้มีจุดมุ่งหมายอยากให้มันเหมือนหนังครับอยากทำเกรียนๆมากกว่า <laughs> ให้มันดูแบบปั่นๆเกรียนๆนะแบบกำลังจะแทงเอาลุงหาปลามาตัดแล้วก็จะแทงไอ้เจ้าลูกฟิตลอนนะครับแต่ออกมาเท่เฉยนะเหมือนปกในหนังเลยคอมเมนต์จากคุณศิริศักดิ์ครับบอกมาว่างั้นพี่คิดว่าบอสตัวสุดท้ายของทอเรียมไหวยังครับมาแนวเดียวกับคอมเมนต์ที่แล้วเลยนะคอมเมนต์ที่แล้วก็ถามผมว่าคิดว่าสู้ Moon Lord ไหวหรือยังก็มีคำตอบให้ดูแล้วในคลิปนี้ส่วนบอสสุดท้ายของทอเรียมหมายถึงแร็กนาล็อกใช่ไหมอยากรู้ว่าไหวหรือยังตอนหน้าครับรอชมได้เลยครับแล้วจะรู้ว่าไหวหรือไม่ไหวนะคอมเมนต์ของคุณสมคิดครับอันนี้น่าจะตอบคำถามที่ผมถามไว้ในคลิปเนาะผมถามไปว่าคุณสมคิดเรียนคณะอะไรสาขาอะไรที่ไหนแล้วก็คุณสมคิดก็เลยมาตอบว่าคณะวิทยาศาสตร์สาขาคณิตศาสตร์วงเล็บ pure math ณมหาลัยเกษตรบางเขนเอาเป็นว่าผมขอปรบมือให้ก่อนแล้วกัน pure math ผมอาจจะไม่รู้ลึกแต่ผมรู้นิดนึงรู้แบบตื้นๆนะครับว่า pure math เนี่ยมันเป็นสาขาที่เราสามารถนำคณิตศาสตร์ไปประยุกต์ใช้กับอะไรหลายๆอย่างอะที่มันเป็นงานต่างๆได้หมดอะคือแปลงให้มันเป็นตัวเลขได้หมดอะไม่ว่าจะเป็นแบบทางด้านวิศวกรรมอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็เขาเรียกว่าไงผมก็ไม่รู้ว่าศัพท์เฉพาะมันเป็นยังไงนะแต่ว่าอย่างทิศทางของหุ้นเงี้ยว่ามันจะขึ้นไปทางไหนก็ใช้คณิตศาสตร์ในการคำนวณออกมาได้อะไรแบบนั้นนะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะคือ pure math คือแบบเก่งมากนะครับที่เรียนสาขานี้นะครับคุณสมคิดโอ้โหสุดๆครับคุยกับผมไม่รู้เรื่องแน่นอนถ้าคุณจบมานะ <laughs> ผมนี่ตัวเลขเป็นอะไรที่แบบกากมากสงสัยต่อไปนี้ผมเรียกคุณสมคิดไม่ได้แล้วต้องเรียกศาสตราจารย์สมคิดนะเอาละไปดูคอมเมนต์ถัดไปกันจากคุณ VIY ครับบอกมาว่าสวัสดีครับพี่แล้วก็ให้สัญลักษณ์แปลกๆมาซึ่งมันผมสัมผัสได้ว่ามีความรู้สึกเกเรอยู่ในตัวอักษรนี้นะที่คุณ VIY เขาพิมพ์ไว้นะครับผมเอื้อมมือไปแตะแล้วผมสัมผัสได้เลยว่ามีออร่าของพลังเกเรอยู่ในคำนี้เพราะฉะนั้นผมขอรับมันไว้ครับพลังเกเรนี้แล้วผมขอเอามาเก็บไว้ในตัวผมนะครับฟื้นฟูร่างกายและจิตใจของผมนะพลังแบบนี้คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้ครับจากคุณโทเกลูก้าครับถามผมว่าหายไปไหนมาครับเนี่ยอาจจะเป็นช่วงก่อนหน้านี้เนาะผมอาจจะแบบไม่ค่อยได้ลงคลิปส่วนมากก็คือลงคลิปที่แบบตัดจากไลฟ์มานะก็คือพวกเรื่องเล่าอะไรแบบนั้นนั่นเองเพราะว่าไม่มีเวลาทำคลิปใหญ่นะทั้งผมทั้งหลิวนี่คือแบบติดงานกันเยอะมากเลยในเดือนนี้นะจริงๆแม่งก็2เดือนติดแล้ว <laughs> ไม่รู้จะงานอะไรเยอะนักหนาแล้วตัวผมก็ไปท่องเที่ยวบ่อยเหลือเกินนะเดือนนี้ไปเหนือไปใต้ไป กรุงเทพนะเมืองหลวงไปมั่วหมดเลยครับไม่มีเวลามานั่งเล่นเกมทำคลิปเลยแต่ก็คิดว่าท้ายปีน่าจะจัดหนักให้มันดีกว่านี้ <laughs> จริงๆสัญญาอะไรแบบนี้ไว้บ่อยมากแต่ก็ไม่เคยจะทำได้สักทีแต่ก็นี่ไงมาแล้วซีรีส์ใหม่ใน channel ฝากหน่อยแล้วกันก่อนจบคลิปก็คือซีรีส์100 วันทอเรียมและ Starlight River Mod นั่นเองนะครับตอนแรกออกไปแล้วหน้าปกอย่างเท่ผมชอบมากเลยก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวจัดกันบ่อยๆแล้วก็ลงให้ดูบ่อยๆนะต่อเนื่องเลยนะครับผมเอาล่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็รู้สึกดีนะที่ผมจัดการได้นะครับสำหรับ Moon Lord นะจัดการเขาได้ด้วยหอก2ตัวเลยนะก็ถือว่า complete นะครับสำหรับการทำภารกิจต่างๆของผมในคลิปนี้รวมถึงเซตใหม่ที่ได้มาใส่ด้วยนะครับผมขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่ตามรับชมนะมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยกันแล้วกันครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปสนุกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะใครที่มาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็กด Subscribe เอาไว้กันแล้วกันจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในตอนต่อๆไปครับวันนี้ผมขอตัวลาทุกท่านไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ